โอเคครับ มาข้อ สิบสาม นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตแก้โจทย์ก่อนนะครับ จริงๆก็ต้อง ขออภัยนะครับทำพิมพ์โจทย์ตรงนี้ผิดนิดนึงนะครับ ก็คือว่าอันนี้จากจากตามรูปเนี่ยเราบอกว่าปากขวดกว้างสี่ตารางเซนติเมตรนะครับ แต่ว่าตอนเนื้อหานี้เราบอกว่าปากขวดกว้าง สี่สิบ ตารางเซนนะครับ จริงๆต้องเป็น สี่สิบอ๋อต้องเป็นสี่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่กว้าง สี่สิบ นั้นก็คือ ก้นนะครับ ก็คือพื้นที่ก้นนะครับ พื้นที่ก้นขวดเนี่ยต้องเป็น สี่สิบ ตารางเซนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ขออนุญาต ละทิ้งนิดนึงนะครับ ลบตรงก้อนนี้ไปแล้วก็อิงตามภาพละกันนะครับ โอเค อ่ะ เรามาเริ่มต่อกันเลยแล้วกันนะครับ ก็บอกว่าคอขวดคอแคบดังรูปนะครับ มีคอขวดยาวส่วนส่วนของคอขวดเนี่ยยาวห้าเซนนะครับ แล้วก็จากคอขวดถึงก้นเนี่ยยี่สิบเซนนะครับ ปริมาตรถึงปากขวดเนี่ยเรียกสี่ร้อยตารางเซนอ๋อสี่ร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ บรรจุปรอทเต็มขวดเลยครับ ถามว่าจงหาความหนาแน่นสัมให้ความหนาแน่นสัมพัทธ์มา อันนี้เราคุยกันแล้วเนอะ ความหนาแน่นสัมพัทธ์ตรงนี้ก็เมื่อเทียบกับของน้ำนะครับ ก็เร็วๆได้เลย คิดแบบเร็วๆได้เลยนะครับ ก็จะกลายเป็น สิบสามจุดหก เท่าของน้ำนั่นเองนะ จงหาแรงดันที่ปรอทกระทำกับก้นขวด ก้นขวด <laughs> นะครับ แล้วก็หาน้ำหนักนะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับ หาแรงก่อนละกันนะครับ เวลาเราหาแรงที่ก้นขวดตรงนี้ก็แปลว่าแรงที่มันกดทับที่ก้นขวดก็คือแรงอะไรครับ ก็คือน้ำหนักของตัวมันเอง แปลว่าถ้าเกิดเราทราบน้ำหนัก เราก็จะทราบว่า เราถ้าเกิดเราทราบน้ำหนักของมันแล้วก็คือเหมือนเรารู้วันนี้นะครับ แล้วเราบอกว่าอยากได้แรงดันใช่ไหมครับ คือแรงดันเนี่ยเราต้องเข้าใจว่ามันเกิดจากอะไรครับ แรงดันก็คือจากสมการความสัมพันธ์นะครับ เราบอกว่าความดันมันก็คือแรงส่วนด้วย พื้นที่ใช่ไหมครับ แรงส่วนด้วยพื้นที่ ซึ่งถ้าเราอยากได้ เราอยากได้แรงก็ย้ายเอาความเอาพื้นที่ขึ้นไปคูณกับความดันถูกไหมครับ ซึ่งที่ก้นขวดตรงนี้เนี่ยเราทราบอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดเราอยากได้ความเราอยากได้แรงดันนะครับ เราก็ต้องทราบความดันที่ก้นขวด ซึ่งความดันที่ก้นขวดเกิดจากอะไรครับ เกิดจากประหลอดนั่นเองที่กดทับมันอยู่นะครับ แล้วของเหลวนะครับ เราบอกว่าเราต้องการหาความดันของของเหลวสถิตใช่ไหมครับ ของเหลวสถิตก็คือของเหลวที่อยู่นิ่งๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถหาได้จากอะไรครับ rho G H นั่นเองนะครับ โดยที่ H ตรงนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความสูงนะครับ ก็คือความสูงของของเหลวที่มันที่ ไปจนจากจุดที่เราสนใจไปถึงผิวของเหลวนั่นเองนะครับ ลุยเลยแล้วกันแทนค่าเลยนะครับ ประหลอดเท่าไหร่ครับ ก็คือความหนาแน่นประหลอดก็ สิบสามจุดหกคูณสิบกำลังสามนะครับ อันนี้เราคุยกันแล้วเนอะว่าเวลาเราโจทย์พูดมาถึงคำว่าความหนาแน่นสัมพัทธ์นะครับ หรือความถ่วงจำเพาะเนี่ยนะฮะ มันก็คือกำลังจะบอกตัวที่มันเป็นสัมพัทธ์ สัมพัทธ์ก็คือเอาไปเทียบกับน้ำนะครับ มีตัวนึงที่เราใช้กันใช่ไหมตัว S อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ก็คือเอาโลสารหารด้วยโลน้ำนะครับ เราอาจจะเรียกอันนี้ว่าเป็นความหนาแน่นสัมพัทธ์ก็ได้หรือความถ่วงจำเพาะก็ได้นะครับ อ่ะก็คือตามประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดอันนี้พี่ก็พูดเร็วๆนั่นเองว่าถ้าเกิดให้พูดถึงสารตัวใดและพูดความหนาแน่นสัมพัทธ์มาก็ให้ automatic ในหัวเลยนะครับ auto เลยนะครับว่าคูณน้ำเข้าไปจบนะครับ คูณสิบกำลังสามเข้าไปของน้ำนั่นเองนะฮะ G เท่าไหร่ครับ สิบ H นะครับ ความสูงนี้โจทย์บอกนะครับว่าขวดตัวนี้ก็คือสูงทั้งหมดนะครับ ยี่สิบห้า เซนนั่นเองนะครับ ศูนย์จุดสองห้า คูณเข้าไป A พื้นที่นะครับ เราก็บอกว่าตัวนี้พื้นที่ก้นขวดมันก็คือ สี่สิบ ตารางเซนนะครับ ก็ต้องเป็น สี่สิบคูณสิบกำลังลบสี่ใช่ไหมฮะ ทุกอย่างเป็น เอส ไอ unit เนาะ อย่าลืมนะครับ อันนี้ขออนุญาตเอา สิบ ยกกำลังเนี่ยเคลียร์กันให้หมดก่อนเลยนะครับ ง่ายเลยนะฮะ ก็คือเคลียร์กันหมด สิบกำลังสามกับสิบ วันนี้แล้วก็สิบกำลังลบสี่นะครับ เคลียร์กันหมด สี่สิบคูณกับ ยี่สิบห้า จริงๆวันนี้ถ้าเกิดเราดูดีๆนี่คือออกมาเป็น สิบไหมฮะ นะครับศูนย์ตัวนี้ขยับ สองจุดห้า ขึ้นมา สองจุดห้าคูณสี่ก็เป็น สิบ นะครับ สิบเจอ สิบสามจุดหก ก็กลายเป็นอะไรครับ หนึ่งร้อยสามสิบหกนั่นเองนิวตันนะครับ จบตอบข้อหนึ่งนะ แต่แน่นอนนะครับถ้าเกิดเราต้องการหาน้ำหนักของประหลอดของประหลอดอีกแล้ว ของประหลอดในขวดนะครับ ก็หาจากอะไรนะครับ ก็ก็น้ำหนักก็คือ W เท่ากับ เอ็ม จี ใช่ไหม เอ็ม จี คืออะไรครับ ก็ rho วี จี ใช่ไหมครับ rho วี จี rho วี จี เท่าไหร่ครับ rho ก็คือความหนาแน่นของประหลอดนะครับ ก็ สิบสามจุดหก คูณ สิบกำลังสามใช่ไหมครับ G คืออ๋อโทษทีครับ V ก็คืออะไรครับ ปริมาตรนะครับของของประหลอด ซึ่งบอกแล้วนะครับ ปริมาตรถึงปากขวดเลยนะครับ ก็คือ สี่ร้อย ลูกบาศก์เซนก็คือ สี่ร้อยคูณสิบกำลังลบหกนะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครยังเปลี่ยนหน่วยไม่คล่องก็อย่าลืมนะครับ กรุณานะครับ กราบกรานนะครับ ไป <laughs> ไปดูบทที่ศูนย์นะครับ บทนำนะครับ การวัดนะครับ เปลี่ยนหน่วยกันให้คล่องมือนะครับ ไม่เช่นนั้นเราจะเจอปัญหานะครับ ถ้าสมมติเราเจอโจทย์ทั่วๆไปแล้วเราเปลี่ยนหน่วยไม่คล่องเนี่ย มันน่าเสียดายนะครับ ที่เราจะแปลงหน่วยอย่างช้าแล้วก็ทำได้ไม่ทันการนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอเคลียร์สิบยกกำลังให้เรียบร้อยกับว่านี่สิบกำลังสามนะครับสี่ร้อยนี้ร้อยคือสิบกำลังสองใช่ไหมเจอสิบนี้ก็สิบกำลังสาม สิบกำลังสามกับสิบกำลังสามเป็นสิบกำลังหกเจอกับสิบกำลังลบหกก็ cancel กันหมดเนาะนะครับ มันก็จะเหลืออะไรครับ แค่ สิบสามจุดหก คูณกับสี่ ซึ่งก็คือได้อะไรครับ ห้าสิบสี่จุดสี่ นิวตันนั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อ สิบสาม นี้ก็มีการแก้โจทย์นิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ถ้าเกิดน้องคนไหนโหลดตัวชีตไปทำอย่างเดียวแล้วยังไม่เคยมาเห็นข้อนี้ก็อาจจะงงๆนิดนึงนะครับว่าสรุปสรุปว่าจะเชื่อไหนนะครับ ปากขวดจะเป็นสี่หรือ <laughs> ปากขวดเป็นสี่หรือก้นขวดเป็นปากขวดเป็นสี่หรือสี่สิบจริงๆนะครับ ซึ่งอันนี้ตามรูปเป็นหลักละกันนะครับ แล้วก็ที่แก้คือสี่สิบวันนี้ต้องเป็นก้นขวดนะครับ